ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
ทีมงานกลุ่มให้บางแก้วนำโดยดร.ภัทรพล จำปารัตน์ อดีตนายกอบต.บางแก้ว ร่วมทาสีตามแนวลูกระนาดชะลอความเร็ว ถนนเลียบคลองหลวงแพ่งเพื่อความปลอดภัย กลุ่มให้บางแก้วนำโดยดร.ภัทรพล จำปารัตน์ อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางแก้ว พร้อมด้วยนายอัมพร เสนขาว หรืออบต.บัง นายสมปองม่วงคู นายชยพลแย้มสัง และนายเสวยมากสาอดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบางแก้ว รวมทั้งทีมงานกลุ่มให้บางแก้ว ได้ร่วมกันทาสีตามแนวลูกระนาดชะลอความเร็วณถนนเลียบคลองหลวงแพ่งบริเวณทางโค้งหน้าหมู่บ้านคาซาวิเพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุจากการสัญจรผ่านไปมาบริเวณดังกล่าว ทั้งนี้เนื่องจากที่ผ่านมาได้มีประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณถนนคลองหลวงแพ่งได้มาร้องเรียนกับทางทีมงานกลุ่มให้บางแก้วว่ามีรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่สัญจรไปมาได้เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งที่ถนนคลองหลวงแพ่งบริเวณทางโค้งด้านหน้าหมู่บ้านคาซาวิวสาเหตุจากการไม่ลดความเร็วในช่วงวิ่งผ่านลูกระนาดเพราะมองไม่เห็น ดังนั้นทางทีมงานกลุ่มให้บางแก้วนำโดยดร.ภัทรพล จำปารัตน์ อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางแก้วได้เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชนรวมทั้งผู้ใช้รถเส้นทางบริเวณดังกล่าวสัญจรไปมาจึงได้จัดสรรงบประมาณส่วนตัวได้ร่วมกันทาสีตามแนวลูกระนาดชะลอความเร็วเพื่อความปลอดภัยต่อประชาชนและผู้สัญจรผ่านไปมารวมทั้งยังเป็นการป้องกันและลดอุบัติเหตุจากการมองไม่เห็นลูกระนาดได้อีกด้วย
สีนี่แห้งไวมาก
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด